สวัสดีครับ วันนี้โบ๊ทก็มาปล่อยรถกับ Cab Four นะครับตัวท็อปสุดเลยของพี่เคนะครับพี่เคเนี่ยรู้จักกับโบ๊ทมานานแล้วนะครับผมจริงๆแล้วพี่เคเนี่ยมีเซลล์อีซูซุหลายคนแล้วที่ที่เคยเห็นนะครับอะไรโบ๊ทขออนุญาตถามฝากพี่ๆทางบ้านเขาสนใจ อะไรเป็นจุดที่แบบติดต่อกับโบ๊ททำให้อยากซื้อรถกับโบ๊ทครับพี่เค
เอ่อติดต่อจากดูจากในเพจครับได้
อ๋อดูดูเพจด้วยเหมือนกัน
ใช่ใช่ครับ
คือรู้จักต่างหากอยู่แล้วไม่พอก็ยังดูเพจอีก
ติดตามแล้วก็โทรมาปรึกษาโทรมาอย่างนี้
ครับผม
บริการดีครับแล้วก็ประทับใจครับโทรปรึกษาได้ทุกเรื่องครับ
อ๋อขอบคุณครับ เพราะว่าจริง ๆ แล้วอ่ะพี่เคอ่ะเป็นคนเคยดูแลเรื่องรถให้ที่บ้านด้วยสำหรับซ่อมที่บ้านอะไรพวกเนี้ยนะครับผมและก็เขาก็เลยรู้จักเซลล์มากมาย เพราะว่าอยู่วงการซ่อมรถอะไรอย่างนี้อยู่แล้ว ก็ยังไงก็ขอบคุณมากเลยที่ไว้วางใจให้ดูแล แล้วก็ถ้ามีอะไรก็ให้โบ๊ทดูแลก็โทรหาโบ๊ทได้ตลอดเลยนะครับ เข้าสู่บริการอะไรอย่างเงี้ยยังไงก็ต้องติดต่อกันตลอดนะครับ ฝากให้คะแนนเต็มสิบ
ให้สิบครับ
ให้โบ๊ทเท่าไหร่เลย
ให้เต็มสิบเลยครับ
ให้เต็มสิบเลยขอบคุณมากเลยครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ โอเค ขอบคุณครับ